กิจกรรมความเพียรมหาจากักรพรรดิยอดรวยหนึ่งวันที่4มีนาคมพุทธศักราช2568คลิปที่2บทที่14ถึง17ครับสาธุบทที่14มหาสมัยสูตรเอวมเมสุตังเอกังสมยังพระขวาวสกเกสุวิหรารติกัปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเคนะ สัททิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะารหันเตหิทัสหิจโลกาทาตุหิเทวตาเยปุเยนาสันิปติตาโหุนติภควันตังทัศนายะภิกขุสังคันจะอาทโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทโหสีอะยังโคภควาสเกสุวิหรติ ขปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสทิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวอรหันเตหิทัสหิจโลกทธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัศนายภิกขุสังขันจะยนนูนามยัมปิ เยนะภคะวะเตนุปัสสังกเมยามะอุปัสังกมิตวะภคะวะโตสันติเกปัจเจกะคาธาภาเสยามติอัตโคตาเทวตาเซยทาปินามะภะละวาปุริโสสมัชิตังวาภาหังปะสาเลยยาปะสาริตังวาภาหังสมิเชยยะเอวเมวะสุทธาวาเซสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอทโคตาเทวตาภควันตังอะภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมมหิมังธรรมะ ธรรมะสัมไยยังทักกิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิตตระพีขโวสมาทังสุจิตังอัตโนุจุกะมะกังสุสารธีวะเนตานิขเหตวะอินทริยานิรคันติปันธิตาติอัตโคอปปราเทวตาภะคะวะโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิเฉโตวะขีลังเฉตวะปลีกังอินทขีลังโหหันจะมะเมชาเตเจรันติสุทาวิมะลลาจะคุมมะตาสุทันตาสุสูนาคาติอทโกอปราเทวตาะวโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสระังคตะเสนะเตขมิสันติอปายภูมิงปหายะ มนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัทโคภะวะปิกุ้มันเตสิเยปุเยนาพิขเวทัสุโลกะทะตุสุเทวตาสันนิปติตาโหอนติภัตถาคตังเททัาสนายปิกุสังขันจะเยปิเตพิกขเวอะเหสุงอาติตะมัทธนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตตาปรมาเยเหวะเทวตาสันนิปติตาเฮสุง่งเสยธาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิคขวเวภวิสันติอนาคาตาัรรมานังอรหันโตสมมาสมุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตตาปรมาเยเหวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยธาปิ ไม่หังเอตระหิอาจิกิสามิพีกเวเทวกายานังนามานิกิตติสามิพีกขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพีกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทะสาธุกังมนสิกโรธาพาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตปิคูภะควาโตปัจจโสสุงภะควาเตเอตทโวจะ สิโลกมนุตกษามียถาภุมาตัทสิตาเยสิตาคิริขภิภรังปะหิตตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะณะสาสุทาวิปัสนมะนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฒเวตโตอามันตยิสทาสสาวกเสาวเสนรเตเทวกาย A pikanta te vichana tapiko te cha ata pamaka rung sutowa puta sasa te sampa turahu yanang amano sa natasa nang apeke tassa sata mata kung sa hát sung a sa hát sa nang nat ตมัทธคุงทิสาสาพพปุตตาอหุงตันจะสาพังอภินญายาวะวักวขิตวานาจากุมาตะโตอามันตยีสทาสาวเกศาเสนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทพิขโวเยโวหังขิตยิสามิขิลาหิอนุปปโสโซตัส

อิทิมันโตชูติมันโตวานวันโตยาสสิโนโมธมานาอภิกามุภีคูนางสมิติงวานางชาสหัสสาเหมวะตายาคานาาตวานิโนอิทิมันโตชูติมันโตวานวันโตยาสสิโนโมธมานาอภิกามุภีคูนางสมิติงวานางสาตาคิราติสหัส สายาคาณะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยาสสิโนโมธตมานาอภิกามุภีคูนังสมิเตงวนังอิเจเตโสราสะสาหัสสายคาณะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยาสสิโนโมธตมานาอภิกามุ พี่คูนางสมิติงว่านางเวสามิตาปานจะสตายาคานานาตะวันนิโนอีทิมานโตชูติมานโตวานวันโตยาสสิโนโมธมานาปิกามมพี่คูนางสมิติงว่านางกุมพิโรราชคายกเวปุลาสานิเวสนาพิญโยนางสตสหัสังยาคานางไปยิรูปาสติ กุมเพิโรราชไัยโกโซปาคสมิติงว่านางปุริมจะได้สังราชาตตราโทปสาสติคันทภานางที่ปติมหาราชายาสิโสปูตาปิตาสะ ะหาวอินทนามามหาพลาอิติมันโตชูติมันโตวานวานโตยาสสิโนโมธมามนาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานังทากินันจติสังราชาเวรุณโหตาปัสาสติภูมิหันทานางอาทิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตสห อุตตปิตัสสะพาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชูติมันโตวานวันโตยาสิโนโมธมานาอภีกาุงภีคูนางสมิติงวานังปาชิมันจติสังราชาวิรูปโกปัสาสติ นาคานังอาทิปติมหาราชายาสสิโสปูตตาปิตาสาภาโวอินทนามามหาภลาอิติมานโตชูติมานโตวานาวันโตยาสสิโนโมทมานาอภิกามุพีคูนางสมิติงวนางอุตรันจติสังราชากุเวโรตาปัสสะสติ ยาค่านังอาทิปฏิมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตาสาภาวุอินทนามามหาภัลาิทิมันโตชูติมันโตวานวันโตยาสสิโนโมธมานนาอภิกามุงพีคูนางสมิติวานางปุริมาทิสังคตตราโททากิเนนวิรุณหโกปาชิเมนวิรูปาโกกุเวโรอุตระ ที่สังจาตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทานธรลมะนาทังสุวเรกาปิลวัทเวเตสังมายาวินโนทาสะอาคูวันจานิกาสัทธามายาคุเกณฑุเเวเกณฑุวิภูจะวิภูโตสหจารธโนกามาเซโทจะกินนุมานทุนิมาณทุจะปะ นาโทโอปมาณโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตาเสโนจะคานธาโพนโรราชาชโนสะโพอาคูปันจาสิโคเจวติมพรุสุริยวัจสะเอเตจันเยจราชาโนคานธาภาสหราชุภิโมธนามาอภิกามุภีคูนางสมิติวานางอาทาคูนาภัสาั นาคาเวสาลาสหตันชกากามพลาสตราอากุบายคาสหายติพิยามุนาทตาราธาจอากุนาคยาสสิโนเอราวันโอมหานาคคปโซปาคาสมิติงวนาเยนาคาราเชสหสารติทิพาทิจปาคิวิสุทธาจักู เวหายสาเตวนนมะชปาตาจิตตราสุปนนะอิติเตสานามมงอพยันตธานาคราชาัมาสิสุปันนาโตเคมมะกาสิพุทโธสานหาหิวาจาหิอุปวะพยันตานาคาสุปันนาสารณะมะกังสูพุทธังจิตตาวชชราหเถนะสมมะ สมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวัเซเตอทิมันโตยาสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิตติ จะปะหาราโทนมุจิสหสตานจะผลิปุตตานังสาเพเวโรจะนามกาสันนายิตวาผลิเสนางราหูพาธามุปาขมุงสมโยธานิพานทานเตพีคูนางสมิติวะนาง อาโปจเทวาปทวีจะเตโชวาโยตถาคัมูวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยาสสาสหัตเมตาการุณากายิกาอาคูเทวายาสาสิโนทเสเตตทัศธากายาสาเพนานาตวานิโน อิติมันโตชูติมันโตวานวันโตยาสิโนโมธมานาอะพิกามุพีคูนางสมิติวานังเวนทูจะเทวาสหาลีจะอาสมาจัทุเวจยมาจานทัสสุปนิสาเทวาจานธรรมาคูปุราคิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุราคิตานาคาตานิบุรากิตาวาคูมันทวลาหกาวสูนางวาสะโวเศโทสาโกปาคาปุรินทโททเศเตทัศทากยาสะเพนานตาวันนิโนอิทิมันโตชูติมันโตวานนวันโตยาสิโน โมธมานาอภิกามงผีคุนังสมิติงวนังอทาคูสหปุเทวาชลามาคีสิขาริวะอริทกาจโรชาจะอุมาปุพานิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเน ชะกาสุเลยะรุจิราอากูอาคูวาสวเนสินโนท,ทเสเตทสทากายะสาเพนานาตะวานินโนอิทิมันโต ชุติมันโตวานวันโตยาสสิโนโมธมานาอภิกามุงพีคูนางสมิติงวะนางสมานามหาสมานามาุสามานุสุตมะคิทถาปทูุสิกาอาคูอาคูมโนปทูุสิกาอัฏฐคู หารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปารคามหาปาร r คาอาคูเทวายาสิโนทเสเตทสทากายาสเพนนาตวันนิโนอิทิมันโตชูติมันโต วานวันโตยาสิโนโมธมานาอภิกาโมภีคูนางสมิติงวนางสุกากรุมมหาอรุณาอคูเวคณนสาสหโอทาตะไหยาฮาปโมคาคูเทวาวิจักขณะสัทธามาตาหารคชามิสกาจยาสิโนทนายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภะ อภิวาสติตัสเตทัสสะทากายาสะเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชูติมันโตวานวันโตยาสสิโนโมธมานาอภิกามุภีคูนังสมิติงวะนังเขมิยาตุสิตายามาการทกาจจยาสิโน สัมพ mm ิตกาลามเสธาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัาคูปรนิมิตาทเสเตทสทากายะสเพนานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยาสสิโนโมตมานาอภิกามุภีขูนังสมิติงวานัง สเทเตเทวนิกายาสาเพนานาตวันิโนนามันวเยนะอาคตชุงเยจันเยสทิสาสะปวุทธชาติมาขีลังโอคตินนะมะ นาสวังทาเขโมคาตรังนาคังจันทางวะสิตาติตังสุพราหมาปรมาโตจปูตตาอิทิมาโตสหสันนะกุมาโรติโสจโสปาคาสมิติวนังสหสสพรมโลกานังมหาพรหมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยาสิโส ทเสธาอิสระอาคูปเจกวาสวัติโนเตสันจะมาชะเตาอาคาหิโตปริวาริโตเตจะสาเปอภิการเตสินเตเทเวสพรมเมมารเสนาอภิกามิปาสะกานาสะ มันที่ยังเอธคานหาทาพานธทาราเคณนภานธมะถุโวสมันตาปริวาเรธมาโวมูจิทาโกจินางอิติตาธรรมาเซโนกันหาเสนางอเปสยิปิปานินาตระมันหันจะสรังกัตวานเพระวังยทาปาวุสโกเมโคทนายันโต สวิชุโกตถาโสปาจุทาวติสรกุโทอาศยังวเสตันจะสังอภิญญาญาวคิดววคิตวานะววคิตวานะจาคุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวกา สาวกเกศาสเนรเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชนาทพกขโวเตจอาตาปมะกะรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตราเคหิปากามุงเนสังโรมมปิอิชยุงสเพวิชิตสังขามาพยาตีตายาสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกา เตชันเนสุตาติบทที่สิมงคลจักรวาลใหญ่สิริเทติมติเตโชชยสิทธิมหิติมหาคุณาปริมิตาปุญญาธิการาสะสัพพันตารายานิวารณะสมัสสะภะควโตอระหโตสามมาสัมพุทาสะ ทวติงสมหาปุริสราขนานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอะทุตระสัตมังคลานุภาเวนะชาปนลังศีญานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทาสปรมะ ทัาสปารมิตานุพาเวนะทัสสอุปปารมิตานุภาเวนะทัาสปรมรัตถารมิตานุพาเวนะสีลสหสีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังขานุพาเวนะ ชเชตชานุภาเวนะอิธานุภาเวนะระลานุภาเวนะเยยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมคขันธานุภาเวนะนาวาโลกุตระ ทัมมานุภาเวนะทัังกิกะมัคานุภาเวนะอัสสัมาปติยานุภาเวนะชาลภิญญานุภาเวนะจตุสัจญาณะนุภาเวนะทัสสะภะละญาณะนุภาเวนะสัพันยุตญาณะนุภาเวนะเมตตากรุณามุติตาเปขานุภาเวนะสัพะปริตตานุภาเวนะรัตนตยยะ สรณานุภาเวนะตุยหังสาพาะโรคาโสปัฏทวะทุขาโทมนัสุปายาสาวินาสันตุสัพันตรายาปีวินาสันตุสัพสังกาปาตุยหังสมิชนตุทีขายุตาตุยหังโอตุสาตาวาสจีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพาทาอากาสัพพะ ตวะนาภูมิงคังคามหาสมุทธาอารักกาเทวตาสัทธาปตุมเฮอนุรักขันตูปวัตุสาพมังหารังรักขันตุสาเะเทวตา สัพพ so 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 ุทธานุภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเตะวตุสาพมังคะลงรักขันตุสาพเทวตาสาพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตะวตุสาพมังคะลงรักขันตุสาพะเทวตาสาพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเตนักขัตุนัก นักขตยะคาพูตานังปาปะกหนิวารนาปริตสานุปเวนะหันตวเตสังุปเวนักขตะยะคาพูตานังปาปะกะนิวารนาปริตสานุปเวนะหันตวเตสังุปเวนักขตยะคาพูตานังปปะกะนิวารนาปริตสานุปเวนะหันตวเตสังุปเว บทที่16พระเทกรตคาถาอติตังนานวาขเมยยะนาปตนาปติกังแเอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทติตัมบวหินันตังอปตัญจะ อนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามานุพูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่ครรคนแครในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองเนืองให้ปรุโปรงเถิด <c oughs> อชเชวากิจจามาตะปังโัญญามะระนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุง่งนฮิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับพยามัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งลหลายเอวังวิหาริมาตะปิงหรันตะมัตันทิตัง ตังเวพะเทกระโตติสันโตจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียนไม่เกียจคลานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแล <c oughs> บทที่17อภินหปัจเวคณะชะราธรมโมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิตโมหิพยาธิงอนติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมหิมรณังอนติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปเยหิมนาเปหินา <t> นาภาววินาภาว เราจะล่าเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมะสะโกมิกรรมะทายาโทกรรมะโยนิกรรมะพันธุกรรมะปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังริสามิกกลยาณังวาปาปกังวา ตัสทายาโทภวิสามิเราจะทำกรรมมันได้ว่าให้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะต้องเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืไปเอวังอัมเฮ้อพินทังปัจ,จเวคคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน,ทน,ทน,ทนจบคิวที่สองครับ